สวยไหม สวยไหมลูก
สวย
กลัวมันแตกไหม
ไม่กลัว
ยายแตนกลัวไหม
ไม่กลัว
ยายแตน ยายแตนกลัวนะ ยายแตนกลัวไอ้ แตก หัวมัน เป็นแบบนี้เห่าเถอะ หอมแก้มหน่อย หัวเป็นแบบนี้เห่าแท้ อย่างนะ
ลูกโป่งใหญ่
อะไร
แต่ที่เสียง
ไปดูสิ
ลูกโป่งแตก
ไม่ใช่นะ พี่พลอยล่ะ ไหว พี่พลอยอยู่ไหน
นอนขับได้แล้ว
เอานอนเลยเอาหนูร้องเพลงนั้นให้พ่อฟังหน่อย ผู้บ่าวเปลี่ยนไป ผู้บ่าวเปลี่ยนไป ร้อง ร้องเร็วพ่อจะฟังหลับตาแล้ว ร้องหน่อย ผู้บ่าวเปลี่ยนไป ผู้บ่าวเปลี่ยนไป
มันหนูในโทรศัพท์หนูเหรอ
ใช่อยู่ในโทรศัพท์ อ่ะหนูร้องสิ ร้องไหน อยู่กับแม่ร้องเลยอ่ะ
หนูข้างบนเหรอ
เอาร้องหนูร้องว่าไงร้องสิ ผู้บ่าวเปลี่ยนไปอ่ะร้อง
อืม
ผู้บ่าวเปลี่ยนไป
พี่ไปตื่นแล้ว
ไหนไหน ไปเรียกพี่พลอยมา ไปเรียกพี่พลอยมาเร็ว ยังละอาย
มันมาเองใช่ไหม
น้องเพชรไปรับเลย เพชรเดินไปรับเลย
มีลูกหมูเรียกไหม
กลัวไหม
พี่แตนกลัวไหม
เรียกคุณพ่อลงมาหาพ่อเร็ว อ๋อพ่อมาแล้ว
เข้าชิงมงกุฎ นะครับ เราต้อง ทำอะไรแล้วต้องทำให้สุดนะ <laughs> ไปให้สุดเลยพวกเราใจทีมใจเกินร้อยแฟนคลับเราก็ ต้องสู้ให้สุดเช่นเดียวกัน เมื่อคืนฉลองกรุงสนุกมากเมื่อคืนอยู่ที่ตลาดฉลองกรุงครับ เดี๋ยววันนี้ อยู่ที่รามอินทรา117นะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับเขาบอกว่านั่งรถไฟฟ้าสีชมพู มาลงที่ สถานีบางชันนะครับแล้วก็เดินมาถึงเวทีเลยนะครับเดินมานิดนึง มีก๋วยเตี๋ยวพี่ๆ ทำมาเลี้ยงวันเกิดเพชรพลอย ก็กินไปกินมากก็ยิ้ม ผมกินได้ไม่เยอะครับแต่ว่ากินบ่อย เผื่อท้องไว้กินของหวานสู้สุดจ้าขอบพระคุณครับ วันนี้เล่นตลาดนัดเลียบด่วนเขาย้ายสถานที่มานะครับแต่ก็ไม่ไกล ปากซอยรามอินทรา117นะครับ พอแล้ว พออย่างนี้แพงทองไว้กินของหวาน <laughs> เริ่มกี่โมงเดี๋ยวจะเริ่มสตาร์ทที่ทุ่มครึ่งนี้เริ่มสตาร์ทแล้วครับ ทุ่มครึ่งเริ่มสตาร์ทแล้วก็ จะไปโชว์เข้าโชว์เต็มรูปแบบจริงๆคือช่วงประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับ สองทุ่มครึ่งเริ่มเข้าโชว์ใหญ่ และทีนี้ก็ ยาวจนถึงตีหนึ่งเลยครับมาเลยครับรามอินทรา117นะครับอันนี้ผมไลฟ์นี่ก็คือไลฟ์ ประชาสัมพันธ์ช่วยผู้จัดนะครับอยากให้มาเยอะๆวันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับ on tour รอบนี้นะครับเดี๋ยวกลับต่างจังหวัดแล้วครับ 13พรุ่งนี้เล่นที่ สระบุรีแล้วก็วันที่14โอ้โหขอบคุณครับผม แจ็คพอตแตกอีกแล้ว วันที่14เล่นที่กาชาดจังหวัดมุกดาหารนะเดินทางไกลจากสระบุรีแต่ว่าสระบุรีเลิกตีหนึ่ง พรุ่งนี้ที่สระบุรีเลิกตีหนึ่งนะครับแต่เริ่มแสดง1 ทุ่มนะฮะชมฟรีด้วย นะครับงานอุทิศส่วนกุศลนะครับอยู่ที่หนองแคเทศบาลหนองแค ของเพิ่นครับ แทนความคิดถึงเพิ่น ก็เลยใส่ ต้องอย่าทวงไรถอก อยากไปมากครับไม่มีโอกาสได้ไปเลยมีโอกาสถ้าใกล้ไกลที่ไหนนะฮะ ไปดู ดูคิวงานได้ที่เพจนะครับทั้งของคุณแอนของผมเลย นะครับแล้วทีนี้ก็ ใกล้ที่ไหนเราก็ วางแผนไว้เลยว่าจะไปเจอกัน ได้ที่ไหนบ้างนะครับ บอสคะรับตลกเพิ่มรับเดือนสิงหาครับปกติเราเขาจะบอรับช่วง ระหว่างวงครับผม ไผสิมา คือใจดีคือคักๆเตรียมตัวดีๆกะ มาสมัคร เดือนสิงหาคมเด้อครับ มักเจ้าเป็นหมอลำที่สังวาสดีดีสังวาสดีครับแต่เดี๋ยวนี้เสียงบ่ดีแล้วลมมันบ่ฮอด พอลมบ่ฮอดมันก็ ควบคุมจังหวะยาก พื้นฐานเสียงก็บ่ค่อยแข็งแรงแล้วก็เฮ็ดงานมา20จักปีละ ตั้งแต่ อายุ12ตอนนี้38 26ปีแล้ว ฤดูกาลหน้าคิวเริ่มแน่นตอนนี้มีประมาณ160กว่าคิวครับ ก็ถือว่า วันศุกร์เสาร์อาทิตย์คือเต็มหมดแล้วนะช่วงธันวาพี่กานี่กฐินแล้วก็ช่วงธันวาคือเต็มหมดแล้วนะครับ ของปีหน้าของฤดูกาลหน้า งานเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผมทำวงมา10 ปี งานบ่เคย บ่เคยลดหน่อยถอยลงเลยเด้ครับ อยู่ในปีแรก 155 คิวเนาะปี 2 มาก็ 200 คิวตลอด ก็มีปีโควิดได้ 170 คิว นะครับ ก็ถือว่า ความมั่นคงใน ความศรัทธาของพี่น้องยังมั่นคงกับใจเกินร้อยอยู่ เจ้าภาพเก่าก็ เวียนมาจ้างอยู่ตลอด เราก็มีหน้าที่แค่ทำผลงานให้ดี แล้วก็ดีที่สุดแล้วก็พัฒนาขึ้นทุกๆปี ฉะนั้น ลูกๆน้องๆผู้ใดอยากมาสมัครใจเกินร้อยนี่คือแต่มันคัก ต้องพร้อมทำงานจริงๆ ต้องคิดว่ามาแล้ว ต้องคิดว่ามาแล้วต้องอยู่ให้ได้ต้อง เฮ็ดงานให้ได้บ่งอแงบ่มีเงื่อนไขต้องอยู่ให้ครบปี คิดดีๆแล้วก็มาคันบ่ชัวร์บ่ต้องมาสมัครมาเปิดรับสมัครเทื่อเดียวคือเดือนสิงหาคมนะครับเดี๋ยวทั้งเพจสิอัปเดต เพิ่นก็สิมีไฟ บุคคลอยู่ที่รับสมัครขอบคุณพี่ดาวิกานะครับ